อีแหม่ม แกอย่าบอกนะว่า ฉันบ้า
ไอ้ภูผา มึงอยู่ที่ไหน ออกมาให้กูบั่นคอซะดีๆมึงบังอาจทำให้ลูกสาวกูแปดเปื้อน ออกมา อยู่ไหน
ตายละฮัลโหลเหรอนี่คุณเหรอ
มึงออกมาเดี๋ยวนี้
ตายแล้วนี่เสียงดังอะไรกันคะเนี่ย
ไอ้ภูผา
คุณคะ นเรศวรหราคุณคะคุณนี่ภาคไหนแล้วคะเนี่ยยกกองมาถ่ายถึงกรุงเทพเชียวนี่ไม่ใช่ location ของหนังนะคะนี่มันงานแต่งค่ะ
หลบไปบันดอก
มันดอก คุณมากมันดอก คุณ มันดอกอะไรคะใครหลบอะไรแล้วนี่เป็นใครเนี่ยตัวประกอบหรือเปล่าหน้าไม่คุ้นเลยออกไปได้แล้วนะคะพาเพื่อนไปด้วยเสียทีมงานหมดแล้วเนี่ย
เพชฌฆาต
เสด็จพ่อ ทำไมต้องทำเยี่ยงนี้ ทุกคนค่ะทุกคน ท่านพ่อของบอกอมาค่ะ ทุกคนกราบ
เออ รอนแรมนั่งช้างมาทั้งคืนมานั่งจิบน้ำสีอำพันก่อนไหมคะจะได้สดชื่นค่ะ
แจ็คแดเนียล ตุลาต่างชาติ ข้าไม่แดก เอาคืนไป เพชฌฆาต
ดีดี กว่ากูจะไว้บิดได้
ไปตามไอ้ภูผากับธิดามาพบข้า เอ้าไม่ไปใช่ไหมได้งั้นกูไปเอง
ไม่ได้นะคะเสด็จพ่อค่ะ ขอร้องนะคะ ตอนนี้มันใกล้งานแล้วนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวออกมาไม่ได้นะคะมันเสียฤกษ์หมดค่ะ
ทำลูกสาวกูท้อง อย่านึกนะว่า มึงจะเข้าหอก็ด้วยความสบายใจ